เอาใหม่ดิลองดูแบบ
เอาใหม่ดิ
ลองแบบหลับตาขึ้นไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกตัวว่านอนแล้วก็ค่อยลุกอะไรเงี้ยครับ
<laughs> อ้าวแล้วไอตอนค่อยลุกทีหลังมันมีอะไรเป็นอารมณ์อ่ะ
ครับ
ไม่ปวดไม่เมื่อยหรอกแต่ไม่ทันเฉย
ครับไม่ทันครับไม่ทัน
แสดงว่าไอเหตุตอนนั้นอ่ะมันก่อนหน้ามันอาจจะมีหรือไม่มีไม่รู้ใช่ไหมแต่ว่าเคยชินลุกขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ
ตอนลุกแล้วท่านก็ดูไปเลย นะครับสมมติว่าท่านลุกเดินแล้วใช่ไหมหรือว่าลุกขึ้นมานั่งแล้วเอาก็ดูนั้นไปเลย นะหรือว่าเดินมาแล้วก็เดินไปเลยไม่ต้องถอยหลังไม่ต้องรีเพย์กลับมา
ครับ ครับ
นะครับท่านรู้ต่อไปเลยเดี๋ยวต่อไปมันจะต่อได้หมด
อ๋อครับ
แต่ท่านไปรีเพย์เงี้ยมันก็จะเดี๋ยวมันชะงักไปชะงักมา เดี๋ยวเดินไม่ถึงกุฏิสักทีเดินไม่ถึงห้องน้ำสักทีกลับ
ก็ไม่ขนาดนั้นครับตอนแรกก็ทำอยู่หลังๆก็ อ่ะแล้วไปแล้วก็รู้ตรงนั้นครับครับ
นั่นแหละแล้วไป รู้ใหม่เลย
ครับ
นะครับผมอย่างนี้เลยพอสมมติลุกแล้วนะอ้าวก็รู้ตรงลุกไปเลย
ครับ
หรือว่าเดินแล้วก็รู้ตรงเดินไปเลยรู้นั่งแล้วก็รู้ไปนั่งไปเลย
อ๋อ
หรือดื่มแล้วไม่ทันใส่ใจเหตุเลยก็ดูในสติตรงนั้นไปเลยแล้วเหตุมันจะมีอยู่นะครับถ้ามัน ทำไปตามเหตุจริงๆนะมันจะมีทุกข์อยู่ อย่างคนดื่มน้ำปุ๊บบางทีคอแห้งเนี่ยไม่เอ้าใส่ไปแล้ว ไม่ทันรู้ก็กลับมาสำรวมในการดื่มเลยนะตอนนั้นแหละก็สติก็มาแล้วนะครับ
ครับ
ของพระเรายังพิจารณาได้ถึงอรุณใช่ไหม ใช่ <laughs> ป่ะบริโภคปัจจัยสี่ใช่ป่ะ
ครับ
อรุณยังไม่ขึ้นยังพิจารณายังได้อยู่นี่ก็เหมือนกันท่านไม่ต้องไปรีเพย์แบบด้วยกายขยับที่ถอยหลังเดินหน้าไม่ต้องครับ
มันไม่เชิงครับแบบว่าตอนแรกๆเหมือนแบบ อยาก มาจะแค่อยากจะ รู้เฉยๆว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เลยลอ
แกอยากรู้นั่นแหละ
งไปทำ <laughs> แต่ว่าก็ไม่ได้รู้อะไรครับ
มันก็ไปทำรู้แล้วไง
ครับ
พอไปทำรู้ไอ้ของที่จะรู้จริงๆมันเลยไม่มี
อ๋อครับ
ไม่ต้องทำหรอกครับนะ แต่ว่าสิ่งที่มีอยู่ตอนนั้นทำอะไรอยู่ก็ไปรู้ในการนั้นเลยเอ้าตอนที่ท่านเดินอยู่ไม่ใช่รูปเดินเหรอ หรือตอนที่ท่านลุกไปแล้วไม่ใช่รูปอิริยาบถที่เคลื่อนไหวไปเหรอ ก็มีแล้วใช่ไหมครับก็รู้ไปเลยนะครับ
ครับ
ทำเป็นสิ่งที่ในเมื่อมีตรงนั้นแล้วก็รู้ตรงนั้น เวลาไม่รู้ตรงนี้ตรงนี้มีอะไรอยู่ก็รู้ตรงนี้ไป นะครับไม่ต้องไปให้ค่าว่าจะต้องรู้ก่อนรู้หลังหรอกนะครับ ถ้ารู้ตามเมื่อไหร่ถ้าจะต่อไปรูปที่จะไปนั่งที่จากเดินไปแล้วที่ไม่รู้ใช่ไหม
ครับ
ต่อไปมันก็จะไปรู้ในตอนนั้นได้เพราะว่ามันเริ่มปฏิปต่อ
ครับ
ทีละน้อยละน้อยนั่นแหละจากที่ไม่รู้แล้วก็รู้ตรงที่รู้นั่นแหละหรือว่ารู้ตรงไม่รู้นั่นแหละ ต่อไปเลย นะยาบทมันจะมีเคลื่อนไหวมีทุกข์มีอะไรของมันอยู่ตลอด นะครับ กินข้าวก็หัดอย่างเงี้ยอยู่กับรูป นั่งหรือว่าอยู่ในสำรวมในการบริโภค พูดง่ายๆนะท่านไม่ต้องเป็นรูปนั่งรูปอะไรมากมายเราตัวอะไรที่ท่านใช้ยาบททำกิจต่างๆแค่สำรวมในการทำเป็นการตัณหาที่อยากบริโภคให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้หรือว่าจะกินให้อร่อยหรือเพลินอย่างเงี้ย มันก็จะลดบทบาทไปได้ที่ท่านให้มาดูสติในการทำกิจต่างๆมันเป็นการ กิเลสที่เรียกว่าตัณหา ส่วนในเวลาที่เราไม่ได้ทำกิจต่างๆนั่งยืนเดินนอนเนี่ยเป็นการฐานะที่เรานั่งเรานอนเรายืนเราเดินให้รู้เป็นรูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเดินเป็นต้น แค่นี้เองท่านไม่ได้มีอะไรพิเศษ นะครับ ปัญหาอื่นมีไหม
ผมสงสัยว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจถูกหรือว่าอาจจะเข้าใจผิดไปครับ เรื่องที่อาจารย์พูดว่าสำรวมสำรวมเนี่ยครับ ผมอาจจะมองภาพไม่ออกถ้าอาจารย์พูดว่าถ้าไม่สำรวมแล้วจะเป็นยังไงครับ อาจารย์ลองยกตัวอย่างให้ฟัง
ถ้าไม่สำรวมจะเป็นไง
ถ้าไม่สำรวม อย่างเช่นสมมุติว่าฉันอยู่ไม่สำรวมในการฉันนี่คือยังไงครับ
ก็ มือตักปากเคี้ยวใจคิดเขี่ยไปอย่างเงี้ย ไม่สำรวมในการฉัน
ครับ
ไอ้คือนั่งนั่งคิดเคี้ยวไปก็เขี่ยไป คิดไปคุยไปเงี้ยบางทีเงี้ย หรือฉันอยู่เที่ยวดูนั่นดูนี่ไปเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำใช่ไหมล่ะ
ก็มีบ้างครับมี
มีบ้างอันนี้ถ้ามันเป็นเองนะไม่เป็นไร
ครับ
แต่ตัวสังวรที่เราได้ยินได้ฟังมันมีอยู่มันทำให้เรารู้ตัวได้ไวเอ้ยเอานี่เผลอไปนู่น
ครับ
ไอ้เผลอไปนี่ไอ้ที่เผลอไปเผลอไปไม่ได้หมายความว่าเขาไม่สำรวมนะ
ครับ
คือเขาไม่รู้ตัว นะครับไอ้ไม่สำรวมก็คือเหมือนจงใจอ่ะ จงใจจะทำสิ่งนั้นจงใจจะทำสิ่งนี้โดยที่ไม่ได้ใส่ใจได้ไม่รู้อะไรควรไม่ควรเนี่ย
ครับ
เหมือนเรามีข้อวัดในการเข้าละแวกบ้านใช่ไหม
ครับ
เราก็รู้แล้วกิจที่ควรทำคืออะไรกิจที่ไม่ควรใส่ใจคืออะไรใช่ไหมบางทีตามก็ไปดูเห็นก็เปิดโทรทัศน์เงี้ยแวบไปดูนิดนึงอ้าวนึกได้ตาแล้วไม่สำรวม ใช่ไม่ใช่ไม่สำรวมแล้วตอนนั้นมันไม่รู้ แล้วมันเคยชินแล้วก็กลับมาสำรวมนั่นแหละถึงจะเรียกว่ามีสำรวม หรือว่าเอ้ยดูแล้วเอาแล้วดูต่อไปเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็จะเป็นลักษณะ <laughs> ที่เรียกว่าสำรวมได้คือมันมีความจงใจอยู่ที่ จะล่วงละเมิดหรือที่จะไม่ทำไปตามสิ่งที่เราหัดเราฝึก
ครับ
ลักษณะอย่างนี้หรืออีกอย่างหนึ่ง นึกอยากจะไปทำอะไรก็ทำวันนี้ปล่อยแล้วไปอาบน้ำไปล้างหน้าไปไม่ใช่ไปทำกิจต่างๆกวาดบ้านถูบ้านทำนู่นทำนี่ไปอยากทำอะไรทำเงี้ยไอ้ความไม่สำรวมก็จะเป็นไปแบบเนี้ย
ครับ
เหมือนนึกจะทำอะไรก็ทำอ่ะ เรียกว่าไม่สำรวมกาย
ครับ
ไม่สำรวมใจคือยังไง ไม่สำรวมใจคือไงรู้ไหม คิดไปแล้วรู้แล้วแทนที่จะกลับมาสำรวมกลับมาหัดรู้ปล่อยมันคิดไปเลย นั่งคิดทั้งวันเรื่องนั้นเรื่องนี้ คือเรียกว่าไปทั้งวัน นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าคือเอ้ยเราพยายามรู้แล้วแต่มันยังไปอยู่อันนี้ไม่ได้ไม่ใช่นะไม่ใช่ยังฟุ้งอยู่ยังฟุ้งมากอยู่ ยัง ที่เราสำรวมเรารู้ว่าคนนี้มีสำรวมเพราะอะไรยังบอกได้ว่าฟุ้งอีกแล้วฟุ้งอีกแล้วแสดงว่าใจยังมีใจที่จะดูใจจะใส่ใจแต่มันไปทางนู้นบ่อย มันก็มีคำพูดนี้ขึ้นมาแสดงว่าโอใจก็ยังมีฉันทะอยู่ หรือไปแล้วก็รู้ใหม่ไปแล้วก็รู้ใหม่ไม่รู้สึกอะไรเนี่ยสำรวมก็มีได้ นะครับ เพราะฉะนั้นความสำรวมไม่สำรวมเนี่ย บางทีอ่ะอยู่ๆจะให้สำรวมเลยมันก็ยากแต่เรามีเครื่องหมายไว้ก่อนว่าไอ้ที่สำรวมคืออย่างนี้นะหัดไม่ทำสิ่งที่ไม่จำเป็น
ครับ
นะแล้วไอ้สิ่งที่จำเป็นเมื่อไหร่ก็มีทุกข์เมื่อไหร่มีความไม่สะดวกเมื่อไหร่เราค่อยๆแก้ไขไปตามสถานการณ์ อันนี้เป็นเครื่องหมายให้รู้ว่านี่คือการฝึกหัดสำรวม นะครับ บางทีเราไม่รู้ตัวหรอกนั่งฉันอยู่ตอนแรกก็มีสำรวมอยู่ดีเอากินไปกินมาเพลินเพลินไปเพลินมาเอ้าข้าวหมด ปิ่นโตเพิ่งมารู้อย่างเงี้ยเอ้าก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ใช่ไม่สำรวมหรอก แต่ว่าการสำรวมก็คือหัดเขาอย่างเงี้ย เขาจะเผลอไปทางตาเผลอไปทางหูคิดไปทางใจบ้างก็ไม่เป็นไร แล้วการที่ไปแล้วก็ยังกลับมาไปแล้วก็ยังมีการรู้นั่นแหละก็ชื่อว่ามี สำรวม ส่วนไม่สำรวมคือไม่สนใจเลยทั้งนั้นอ่ะฉันจะทำอะไรอยู่คนเดียวกินคนเดียวตามสบาย แต่นี่เราไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมฉันทะเราก็มีความเพียรเราก็มี จิตใจแล้วก็หัดรู้หัดจดจ่อใส่ใจพิจารณา ในการทำกิจต่างๆไปมันก็มีอยู่ในฐานะที่ตัวสังวรนั่นแหละ นะครับ
ขอโอกาสอีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์ ที่ว่าให้เราใส่ใจเรื่องเหตุนะครับสมมุติว่าเราจะทำอะไรเราใส่ใจเหตุเนี่ยครับอาจารย์แต่บางทีส่วนมากที่ผมเป็นก็คือ นึกอยู่แล้วก็ไปทำเลยไม่ได้ บางที มัน ระหว่างทางที่กำลังเดินไปนะครับ มาฉุกคิดว่า แล้วนี่เราเดินมาทำไม <chuckles> อะไรเงี้ยครับ
นั่นแหละเป็นได้
เดินมาทำไมอะไรเงี้ยมันแล้วผมควรจะทำไงคือ
ก็ไม่เป็นไรท่านเดินแล้วใช่ไหมล่ะก็เมื่อกี้แหละท่านก็รู้ในการเดินไปเลย
ควรจะ อ๋อ
ไม่ต้องไปถามหาเหตุแล้วเพราะว่าตอนนั้นปัจจุบันแล้ว
อ๋อครับ
ไอ้ตอนที่ไปถามหาเหตุคืออะไรอดีต
อ๋อครับ
ใช่ไหมเพราะนั้นกลับมาสนใจปัจจุบันที่กำลังมีแหละ
ครับ
อะไรต่างๆที่มันผ่านไปแล้วก็อยู่ตรงนั้นไปเลยผ่านไปเลยรู้ตรงนั้นใหม่
ครับ
ไม่ต้องไป พิลี้พิไลว่าเอ้ยเรามาได้ยังไงอะไรเงี้ยไม่ต้อง
ครับ
นะครับเพราะมันจบตรงรู้ใหม่ตรงนั้นแล้ว
ครับ
นะครับอย่างแม้เราแค่คำนึงในปัจจุบันเท่านั้นเลยอดีตอนาคตไม่ต้องคำนึงไม่ต้องไปให้ค่ามันเดี๋ยวมันก็ไอ้ปัจจุบันแหละมันจะสอนท่าน สิ่งที่เขารู้เป็นยังไงความทุกข์เป็นยังไงการใส่ใจทุกข์เป็นยังไงนะมันจะรู้ตรงนั้นแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้น มีตรงนั้นก็รู้ตรงนั้นไปเลย นะครับแต่รู้สึกในการนั้นให้เข้าใจแล้วกันอย่าไปเพ่งอย่าไปจ้องเขา
ครับ
มีอะไรไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีไปที่ท่าน โลด เป็นไงครับ
แต่ก็ สบาย สบายดีครับ
สบายดี <laughs> ยิ้ม <laughs> สบายด้วยสะดวกด้วย
สะดวกด้วย แต่ที่กุฏิไฟมันไม่ติดสองดวงนะครับอาจารย์
สองดวง ข้างในใช่ไหม
ข้างในดวงหนึ่งแล้วข้างนอกดวงหนึ่งริมระเบียง
มันไม่ติดเพราะมันดับ
ไม่รู้ว่าไฟมันไม่ติดอยู่แล้ว
อ๋อไม่ติดเลย
มันเปิดมันไม่ติดอยู่แล้ว
แล้วในห้องน้ำใช้ได้ไหมห้องน้ำใช้ได้นอกห้องใช้ได้สองดวง
ใช้ได้ ครับ แล้วก็
มันเป็นหลอดแบบไหนหลอดกลมอ่ะ
เป็นหลอด กลมๆอันหนึ่งครับ
อ๋อหลอดซาลาเปาใช่ไหม
ครับ อีกอันหนึ่งมันเป็นหลอดธรรมดาข้างนอก ครับ
ก็ยังดีกว่าท่าน <laughs> ดับทั้งห้องเลย จริงๆรู้ไหมเป็นที่อะไรสวิตช์เสียทุกดวงเลย ไอ้มันนึกว่าหลอดขาดหรือว่าสายไฟขาดอีกปรากฏว่าสวิตช์เสียทุกดวงเลย งงมากเลยช่างยังงงโอ้โหเป็นไปได้ไงเสียทุกดวงเลย นึกว่าไฟขาดอีกที่ไหนได้ปลั๊กก็ใช้ได้ อันนี้เสียหลอด เอาไปไล่ใช้เท่าที่มีเรากลางคืนแล้วก็เปิดข้างนอกช่วยหรือว่าเปิดไอ้ด้านในช่วยแทน ก็สำรวมพอเป็นพอได้ มีอะไรขัดข้องไหม
ไม่มีนะครับ ไม่มีขัดข้อง มีแต่เกินครับ
ฮะ
มีแต่เกิน มันคิดเกินไปครับ
เกิน คิดเกิน
คิดเกิน ของผมมันจะเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์ เวลาจะทำอะไรเนี่ยเมื่อก่อน ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะไอ้นี่นะครับแต่ว่า สมมติเวลาจะตื่นขึ้นมา อย่างเงี้ยครับ มันไม่มีนาฬิกาแล้ว ทีนี้พอมันจะตื่นมันปวดท้องปวดปัสสาวะอย่างเงี้ยครับ
นั่นแหละ
ทีนี้ มันจะลุก แต่ว่ามันมีความคิดว่ามันต้องกลับมาหาเหตุผลว่าลุกไปทำไม
มันเห็นปวดแล้วไง
แต่มันมีการกลับมาอยู่ว่าเอ้ยมันต้องกลับมาดูอิริยาบถก่อนแล้วก็ใส่ใจที่ปวดแล้วก็ค่อยลุกไป อย่างเงี้ยครับมันจะเป็นลักษณะ
พูดง่าย ก่อนจะลุกต้องมีรูปนอนก่อน
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
<laughs> ความจริงตอน้ที่ท่านลุกท่านก็มีรูปนั้นไปเลยก็ได้แล้วเพราะว่ามันมีท้องให้ปวดให้รู้แล้วใช่ไหม
ต องได้งานกัน ครับ
คือการใส่ใจคือใส่ใจเหตุใช่ไหมล่ะแล้วตอนนั้นมันรู้เหตุไหมล่ะ
มันก็เพราะอาศัยปวดนี่แหละมันถึงตื่นแล้วก็จะไปเข้า
นั่นแหละ ไอ้กลับมาเนี่ยไม่ได้กลับมาอะไรหรอกมันมีอยู่ก็รู้ตรงนั้นเลย
ครับ
ส่วนท่านจะลุกไปไหนทำอะไร ท่านมีตุยตุยที่ท้องใช่ไหมนั่นแหละท่านก็รู้ตุยตุยนั่นแหละแล้วท่านก็มีสติลุกขึ้นมา อันเองจะมานั่งก่อนหรือว่าจะเดินไปเข้าห้องน้ำก็ตามนั้นเลย ถ้าท่านดูคนอื่นเขากำลังนอนแล้วเขาปวดปัสสาวะแล้วเขาต้องลุกไปท่านต้องมีให้เขาคุณนอนก่อนนะผม <laughs> จะดูทุกความจริงถ้าเราดูอยู่มันก็เหมือนเราดูคนอื่นแหละคล้ายๆกันเลยเรามันเหมือนกับเราดูคนอื่นเขากำลังปวดดูคนอื่นกำลังมีสติลุกขึ้นมามีเดินเข้าห้องน้ำแล้วทำกิจต่างๆมองแบบนั้นเลย เรียนรู้เหมือนเรียนรู้คนอื่นยืนเดินนั่งนอนคนอื่นปวดคนอื่นเมื่อยเลยนะแบบนั้นนะ ธรรมชาติเลยไม่มีเก๊กไม่มีกักว่าเอ้ยเดี๋ยวแกฉันจะดูหน่อยหยุดก่อนนะห้ามลุกไป <laughs> ใช่ไหมเจ้า ธรรมดา
แค่มันมีอาการขึ้นมาก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้
ถ้ามีอาการขึ้นมาท่านก็สนใจที่อาการอ่ะส่วนมันจะลุกก็คือลุกไปเลย นะ พูดง่ายๆใส่ใจไฟอย่างเดียว แล้วส่วนมันจะมีคนมาดับ หรือเปล่าก็แล้วแต่เขา ใส่ใจทุกข์ไว้ เดี๋ยวถ้ามันจะลุกก็คือลุกไปก็ดูถ้ามันจะลุกปุ๊บก็ดูลุกไปเลย ดูยืนดูเดินดูเข้าน้ำดูนั่งไปเลยนั่นแหละดูอย่างนั้นไปเลยสำรวมไปเลยไม่ต้องไปตรงนั้นตรงนี้ การที่มันยักไปยักมาเหมือนพี่ <laughs> ก็มียักไปยักมานะนิดนึงแต่ของจริงมีอยู่รู้ตรงนั้นไปเลย ถามว่าตัวเองว่าถ้าเราดูคนอื่นเราจะมียักยักไหม
ไม่มีนะ
นั่นแหละ ลักษณะดูเหมือนดูอื่นดูอย่างนั้นแหละ ดูเหมือนน่ะรูปยืนก็คือรูปคนอื่นนั่นแหละรูปนั่งก็รูปคนอื่นนั่นแหละแต่จริงๆเรามันมีเราเข้าไปมันก็เลยตัดสินเองไงว่าอย่างนั้นบ้างอย่างนี้บ้างอย่างเงี้ย มันก็ทำให้จิตที่จะรู้กับปัจจุบันก็เลยถูกดึงมาถูกมันนั่นวิตกวิจารณ์มาเอาอดีตมาเป็นอารมณ์บ้างเอาอนาคตที่จะไปบ้างจะต้องยังไงยังไงยังบ้าง แต่ปัจจุบันในขณะนั้นมันเลยทิ้ง เนี่ยมันทำให้เราทำไปด้วยอำนาจความไม่รู้บ้างยินดีบ้างยินร้ายบ้างเพราะจิตมันไม่ได้อยู่กับสิ่งที่กำลังเป็น เพราะนั้นพอมันลุกไปแล้วก็ แล้วกันไป ไม่ต้องเบรก หรือว่าถ้ามันยังไม่ลุกไปมันจะทำท่าจะลุก เนี่ย ก็สนใจในที่กำลังปวดนิดนึงแล้วก็ไป มีสติไป
ไม่จำเป็นต้องกลับมาดูอิริยาบถก่อนใช่ไหมจ๊ะ
ดูทุกข์นั่นแหละ ส่วนยาบทที่มันเคลื่อนไหวแล้วกำลังทำแล้วก็รู้ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องมีจับอะไรมากมาย
แล้ว อย่างนี้นะครับในระหว่างวันอย่างเงี้ย บางทีเราก็ไม่ได้มีกิจอะไรเรานั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยครับ บางทีมันก็รู้กลับมารู้ที่
ท่านลุนไปก่อนก็ได้
อิริยาบถ ใช่ไหมครับมีกลับมารู้ที่อิริยาบถ
รับปิโต
แต่ว่า บางทีมันก็หายไปเลย แล้วพอมันกลับมาอีกทีเนี่ยมันไม่รู้เลยว่าไอ้ตอนที่หายไปเนี่ยมันไปฟุ้งหรือมันไปคิดหรือมันไปอะไร
นั่นแหละไม่รู้
บางทีก็พยายามจะไปหาเอ้ามันไปไหนมา
หาไม่ได้ไม่หาไม่ได้ มันจบไปแล้วตอนนั้นท่านมีอะไรท่านรู้ตรงนั้นไปเลย
อ๋อไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปหาแล้วนี่กำลังจะเอาอดีตมาเป็นอารมณ์
อ่า ก็ดูต่อไปเลยใช่ไหมว่า
รู้กำลังมีอะไรอยู่ดูละครรูปไปเลยถ้ามีรูปก็ดูรูปไปรูปนั้นแหละรูปยืนรูปนั่งรูปนอนมันชอบหาแบบนี้แหละท่าน คิดไปคิดมาคิดไม่ได้ทีกลับมาดูตอนไหนไปไหนทำอะไรตั้งเยอะแยะแล้ว
แล้วก็ อย่างเช่นว่าเวลาบางทีมันต้องทำอะไรสักอย่างครับแต่ว่า มันก็ไม่ได้มีความทุกข์อะไรเกิดขึ้นครับ ใส่ใจยังไงจ๊ะ บางที
ทำอะไรสักอย่าง
สมมุติเนี่ยฉันข้าวเนี่ยมันยังไม่ทันหิวเลยนะ แต่ว่าเราได้ปิ่นโตไปแล้วไปแล้วต้อง
ก็พิจารณาแบบนั้นก็ได้ว่า อัตวิโตเนี่ย เพื่อร่างกายให้ทำร่างกายมันตั้งอยู่ได้เราต้องบริโภคอาหารความจริงมันอาจจะมีตั้งแต่เช้าบางทีทำไมคนนี้หิวอ่ะวันนี้ไม่หิวมันไม่แน่นะมันไม่เหมือนกันแต่ว่าที่เราต้องกินเพราะอะไร เพื่อร่างกายตั้งอยู่ได้ใช่ไหมก็มาใส่รูปที่กำลัง ยืนเดินรับปิ่นโตนั่นแหละตั้งกายอะไรเงี้ยมันเดินได้นั่งได้ก็เพราะสิ่งนี้ ใส่ใจอย่างนี้ก็ได้นะเพราะอะไรเพราะเราถ้าปล่อยให้เวลาเลยไปอ่ะไปร้อยหิวบางทีนู่น ยังกินไม่ทันแล้วใกล้เพลใกล้อะไรอย่างนี้ก็ได้ใส่ใจร่างกายที่ต้องบริโภคอาหาร
ครับ
เพื่อความตั้งอยู่แห่งกายใช่ไหมเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ ก็ใส่ใจอย่างนี้ก็เหมือนกันแล้วก็มีสติในการฉัน สติในการเปิด เอาง่ายๆนะถ้าเปิดปิ่นโตถ้าไม่ต้องสนใจมีอะไรกินบ้าง เปิดมีสติในการเปิดอยู่กับรูปนั่งที่กำลังเปิดปิ่นโตก็ได้อะไรก็ได้นะท่านก็สำรวมในการตักไปอยู่กับ เนื้อกับตัวนั่นแหละส่วนจะเห็น กับข้าวอะไรก็แล้วแต่เขา แต่ท่านก็มีสติในการบริโภคทำทีละอย่างไม่รีบ เดี๋ยวค่อยให้ผลจะค่อยๆมี ต่อไปเล็กๆน้อยๆแม้แต่ดื่มน้ำในวันระหว่างมือที่ต้องเช็ดทิชชู่เนี่ยท่านก็จะเห็นทุกข์ได้ เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามันมีปัจจุบันอยู่ตรงนั้นอยู่เสมอๆแต่ใจเรามันชอบเที่ยวไง มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องหัดเขาให้เขารู้ใหม่ให้เขารู้ใหม่ อย่างเงี้ย รู้ในสิ่งที่เป็นปัจจุบันตอนนั้นแหละ คิดนึกมันมีอดีตอนาคตอยู่ในนั้นเสร็จ เราจะให้เป็นคิดเป็นปัจจุบันไม่ได้แต่ตัวคิดเป็นปัจจุบันนะแต่ตอนนั้นเรายังไม่สามารถเอาตัวคิดมาเป็นอารมณ์กรรมฐานได้ในขณะนั้นเพราะมันมีเรื่องที่มันแรงกว่าเด่นกว่า นะแต่ว่าถ้าจะให้เป็นปัจจุบันก็อาศัยรูปก่อน ที่กำลังนั่งอยู่นั่นแหละที่กำลังตักอยู่นั่นแหละที่กำลังเคี้ยวอยู่นั่นแหละ ที่กำลังเหยียดคูอยู่นั่นแหละก็ไปรู้ตรงนั้นเลยเดี๋ยวมันจะสอนต่อไปเองนะอารมณ์พวกนี้มันจะสอนต่อไปเองเดี๋ยวเหตุต่างๆมันจะค่อยๆไปประจักษ์เองถ้าเรายังสนใจอารมณ์ของรูปนั้นนามนั้นอยู่นะมันจะบอกต่อไป แต่ตอนนั้นมันยังไม่บอกเพราะจิตมันอยู่ตอนนั้นนิดเดียวตอนนั้นไปละตอนนี้นิดเดียวไปละมันจะเป็นอย่างนี้ก่อน มา5 วัน 6 วันเองยังอะไรตั้งหนา
แล้วมันมีอย่างนี้ครับอาจารย์ไอ้ลักษณะตอนมันกลับมารู้นะครับ
อืม
อย่างผมเนี่ยผมไม่ได้คือผมปล่อยเลยว่ามันจะรู้ไม่รู้ผมไม่ได้ใส่ใจว่ามันแต่บางทีมันกลับมารู้
อืม
มันก็รู้ว่าอ๋อตอนนี้มันนั่งอยู่แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลานิดนึงทีเนี้ยผมก็สังเกตว่ามันไม่พอ
อืม
มันต้องรู้มากไอ้ไอ้มันก็เลยมีความคิดต่อแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าไอ้ตรงที่มันคิดต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่อารมณ์ที่มันเป็นปัจจุบัน
ใช่ ใช่ใช่
มันไปเอาความรู้ตรงนั้นนะมาคิดต่อว่า
ใช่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 
ผมก็เลยสังเกตดูว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีความตั้งใจที่จะรู้
อืม
มันจะคิดก่อน
อืม
คิดก่อนรู้ก็คิดก่อนเข้าไปรู้เงี้ย
อืม ตั้งใจจะดูก่อน
อ่าใช่ครับอาจารย์ ผมเลยว่าไอ้ตอนที่ มันต้องเอาตอนไหนที่ว่าคือตอนที่มันมาเองใช่ไหมครับหรือว่าไง
ก็แล้วแต่ถ้าท่านเป็นแบบนี้ท่านก็รู้แบบนี้อ๋อนี่คิดก่อนนะ และสิ่งที่มีอยู่ไม่ต้องคิดก็รู้เลย
อย่างเวลาเดินมาเนี่ยครับมันก็ไม่ได้รู้ตลอดใช่ไหมแต่บางทีมันจะแวบมาช่วงหนึ่งว่าอ๋อเดิน มันจะกลับมาอย่างเงี้ย
อันนั้นเบากว่า
เบากว่า
เบากว่าคิดก่อนดู
อ่าใช่ครับ
จริงๆควรจะเป็นอย่างนั้นแหละ
หรือบางทีนั่งถ้านั่งปุ๊บเนี่ย เราก็ ไม่ได้บางทีมันก็กลับมารู้เอง พอมันรู้เองปุ๊บทีนี้มันมีความอยากที่จะรู้ต่อไปเรื่อย
นั่นแหละความจริงท่านก็เรียนรู้นะคือเขาทำงานเขาอย่างนี้แหละพยายามอยากรู้อยากดูกระซิบบอกให้ทำนั่นทำนี่ <laughs> เป็นปกติเขาเป็นอย่างนั้นแหละ
ๆแล้วทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดว่ามันมีความอยากตรงนั้นเราควรจะทำไงจ๊ะ
ก็ไม่ต้องอยากก็อยากไป
ปล่อย ปล่อย
อยากก็อยากไปท่านก็รู้ในสิ่งที่มี
อ่า
คืออยากจะเป็นละครเรียกละครกำกับละคร กับดูละครไม่ต้องกำกับ ละครมีอยู่ตอนนั้นดูไปเลยจะมีกำกับอยู่นี่อยู่นี่แหละกำกับอย่างนั้นกำกับอย่างนี้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยทำให้กรรมฐานเสียไป
อืม
นะแต่ถ้าเรามีอะไรก็ดูกำกับก็กำกับไปไม่สนใจ ไม่สนใจคนพูดละไม่สนใจคนวิตกวิจารณ์ละก็สนใจอารมณ์ที่เป็นรูปธรรมที่เป็นไปอยู่ กลับไปดูละครใบ้ไปเลย
คือเราต้องอยู่กับของจริงให้ได้ใช่ไหมจ๊ะคือว่า
ใจหัดอยู่ของจริง ได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่
จะรู้ไม่รู้ไม่ต้องไปสงสัยมันแต่
ไม่ต้องไปสงสัยเอา
ขอแค่มันมีอารมณ์นั้นอยู่
เพราะคำตอบมันอยู่ตรงปัจจุบันของรูปของทุกข์ ท่านจะรู้ความจริงต้องรู้ที่รูปกับทุกข์นั่นแหละสองอย่าง โอ้ใคร่ควรอ่ะเป็นเรื่องของจินตนาการเรื่องของความคิด แต่ว่าของจริงอยู่ตรงนั้นเหมือนกับไอ้ดอกไม้ใช่ไหมวนอยู่ก็จินตนาการไปนั่นแหละแต่ถ้าแตะปุ๊บนี่คือรสนี่คือหวาน แล้วก็แตะมันจะวนๆนี้ก่อนแตะบ้างวนบ้างแตะบ้างวนบ้างอ่ะยังไม่คุ้นเคยไม่ใช่แตะแล้วก็ไปแตะแล้วก็ไปอ่ะมาปุ๊บวนก่อน เนี่ยเหมือนเราวิตกวิจารณ์จะดูจะใส่ใจคิดนั่นคิดนี่ขึ้นมา แต่เวลาที่มันรู้เลยที่ไม่ต้องวนก็มีใช่ป่ะอย่างเดินมาเอารู้เดินไปเลยหรือนั่งมาก็รู้นั่งไปเลยหรือเดินแล้วก็รู้เดินไปเลยเนี่ยไม่ต้องคิดก็รู้ไปเลย แล้วต่อไปอารมณ์เนี่ยมันจะเหมือนกับแบบไม่ได้ตั้งใจมาก่อนแล้วก็รู้ได้ เหมือนที่ผมบอกว่า นั่งจะดูเหมือนนั่งดูกับดูนั่งอ่ะนั่งดูคือมีใจแล้วว่าจะดูรูปนั่งแต่พอเมื่อไหร่ที่นั่งขึ้นมาแล้วนึกขึ้นมาเหมือนรู้สึกนั่งขึ้นมาเลยโดยที่ไม่ต้องดูเนี่ยไม่ต้องคิดไว้ก่อนมันก็มีอย่างนั้นจะเบากว่า อย่างนั้นจะเบากว่า ให้อย่างเงี้ยมันสอน อ๋อนึกได้ก็ดูไปไม่ใช่นึกแล้วก็มาคิดแล้วก็ดูไม่ใช่
แต่คือเราไม่ต้องไปปฏิเสธใช่ไหมครับ
ไม่ต้องพิเศษเขาเกิดขึ้นได้หมดแหละท่านทุกอย่างที่ท่านเล่ามาความเป็นจริงเป็นการศึกษานะเนี่ย
อะไร
การศึกษาแต่จะทำไม่ทำเท่านั้นเอง
อ่า
อยู่ที่ผู้รู้ถ้ารู้เฉยๆก็จบถ้ามี action ขึ้นมาก็ตัณหาทำงาน หรือทิฏฐิทำงานหรือความเห็นว่าจะต้องอย่างนี้ทำงาน นั่นแหละแต่มันเกิดได้ แต่ตัวสังเกตนะท่านทำให้เขาได้เรียนรู้นะได้เรียนรู้ ที่เล่ามาที่พูดมาเนี่ยเขามีสังเกตอยู่แต่จะทำหรือไม่ทำเท่านั้นแหละถ้าตัณหามีกำลังทิฏฐิมีกำลังเขาก็ทำไปตามความเห็นทำไปตามความต้องการ
อืม
แต่ในความจริงไม่ต้องเห็นไม่ต้องเห็นไม่ต้องต้องการเขาก็มีอยู่ ก็รู้ตรงนั้นไปเดี๋ยวตรงนั้นมันจะค่อยๆลดบทบาทเอง ถ้าท่านไม่ให้ความสำคัญอะไรมากนะเอาเท่าที่มีเอาเท่าที่รู้พอ แค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็จะจบ
ครับ
อ่ะไปฉันข้าว <laughs> ขออนุโมทนากับการปฏิบัติของทุกท่านขอกุศลธรรมทั้งหลายจงเป็นปัจจัยเพื่อความพ้นทุกข์มีโอกาสบรรลุผลนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ